สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Yuri's Revenge กันอีกครั้งหนึ่งนะ หลังจากที่ห่างหายไปนานเลยนะฮะกับเกมเกมนี้นะครับ ซึ่งวันนี้เราอยู่กับคุณ Polite Player นะเป็นอิรักสีเขียวนะ อยู่ที่ฝั่งซ้ายบนนะ แล้วก็มีอาการกระตุกเล็กน้อยนะครับผม ฮัลโหล ยังไงครับ โอเค สัญญาณกลับมาแล้วนะฮะ อ่ะ คู่ต่อสู้ของเขานะครับ คุณไข่นะ อ่า ใครก็ไม่รู้นะ รู้ รู้แต่ว่าชื่อไข่นะ แฮ่ ตลก อ่ะ เล่นเป็น เอ่อ สหราชอาณาจักรสีแดงนะครับ ซึ่งก็คืออังกฤษนั่นแหละ อยู่ใน map Jungle of Vietnam เวอร์ชัน แอล อี นะฮะ ในโหมด วาย อาร์ ก็คือโหมดยูรินั่นแหละครับผม อ่ะ แล้วก็มาดูนะว่าจะเล่นยังไง โอ้โห ฝั่งสีแดง สร้าง Guardian จี ไอ ออกมา หนึ่ง สอง สาม สี่ คนเลยนะฮะ น่าจะเป็นผู้เล่นฝีมือระดับ เอ่อ เริ่มต้นละมั้งนะฮะ ดูทรงแล้ว เพราะว่าปกติฝั่งพันธมิตรเนี่ยเขาจะไม่ปั๊ม Guardian จี ไอ ออกมามั่วซั่วนะ ว่าแต่นี่อะไรเนี่ย Pillbox โอ้โห วางไว้หลังฐานใหญ่ด้วย อืม แต่ก็ดีอยู่นะฮะ ที่ฝั่งสีแดงเขาสร้างโรงเก็บแร่ตรงนี้นะ เพราะจะได้เก็บเพชรเก็บพลอยนะฮะ แล้วตรงนี้ก็มีหมาวิ่งเข้ามายังไงครับ โดน โดดใส่ตายไปหนึ่ง ตายไปสอง สาม สี่ เรียบร้อยครับผม จี จี แน่นอนฮะ ฝั่งสีแดง อุ้ย เข้ามา เจอ Pillbox ยิง เรียบร้อยครับ อ่ะ สร้างโรงรถแล้ว แล้วยังไงต่อครับ รถเก็บแร่ก็ออกมาสิครับ ก็ต้องอย่างนั้น แต่ว่าควรที่จะดึงมาเก็บเพชรเก็บพลอยตรงนี้ก่อนนะฮะ โอ้โห เสียดายเลย แล้วเขาจึงจะสร้าง Guardian จี ไอ ออกมาอีกนะครับ จะทำอะไรอ่ะ เอ เอฟ วี จี จี ไอ เหรอฮะ เป็นไปได้นะครับผม ส่วนฝั่งสีเขียวนี้ดูทรงแล้วเป็น น่าจะเป็นผู้เล่นฝีมือดีอยู่นะ อ่า มีเงินเดินสะพัดตลอดนะครับ เงินไม่หมดนะ แต่ว่าฝั่งสีแดงเนี่ยเงินหมดแล้วนะฮะ อืม เล่นไม่ค่อยโอเคนะ เออ รีบสร้างทหารออกมาเร็วเกินไปนะครับ ช่วงแรกนี่ควรที่จะสร้างหมาออกไปสเกลก่อนนะ ซึ่งหมาอยู่นี่นะครับ อยู่ตรงนี้นะ อ่า แล้วก็ <coughs> แล้วก็อะไรสักอย่างซึ่งผมก็นึกไม่ออก ผมลืม <laughs> อ่ะ ฝั่งสีเขียวนะครับ โรงรถมาแล้วนะฮะ รถถังไรโน่ออกมาแล้วสองคันนะครับ ส่วนฝั่งสีแดงก็ยังเล่น Guardian จี ไอ อยู่เหมือนเดิมนะฮะ โอ้โห อ่ะ ดูเอาชิวๆนะฮะ ตานี้เกมนี้ อ่า ไม่ต้องเร่งรีบ เอ้ย ไม่ต้องซีเรียสนะฮะ ดูทรงแล้วน่าจะเป็นอย่างนั้น แต่ดูจากรูปการแล้วผมว่าฝั่งสีเขียวนี้ชนะใสๆแน่นอนครับผม แล้วตอนนี้ก็สร้างเรดาร์ออกมาแล้วนะฮะ มี Flak Pack ด้วยนะครับผม มาทำอะไรครับเนี่ย อ้อมขึ้นมาด้านบนนี้ เอามายิงหมาใช่ไหมเอ่ย หมาอยู่ไหนครับ หมาอยู่นี่นะ เข้าไปใกล้ไม่ได้นะ ไม่งั้นโดน sentry gun ยิงนะ ทำอะไรเนี่ย น่าจะวิ่งเปิด map นะ อ่า ประมาณนี้ ส่วนฝั่งสีแดงว่าไงครับ โอ้โห Battle Lab ในที่สุดก็มาสักทีนะฮะ สร้างรถถัง Grizzly ออกมาด้วยนะครับผม เพราะว่าสู้ไม่น่าจะไหวอ่ะ เออ แต่ว่า Guardian จี ไอ เวลาตั้งป้อมเล่นมันเปลี่ยนอาวุธจากปืนกลไปเป็นปืนจรวดต่อต้านยานเกราะนะ แต่ข้อเสียคือมันวิ่งช้านะฮะ แล้วตอนนี้ฝั่งสีเขียวนี่สร้างเครื่องยิงจรวด วี สี่ เอ้ย วี สาม ออกมาด้วยนะฮะ คิดอะไรอยู่ครับเนี่ย ปะทะกันแล้วครับ เรียบร้อยครับ Grizzly แตกนะฮะ โอ้โห เอามาเลยครับ วี สาม ใช่ไหมมันคือ วี สาม เนาะ เกมภาคนี้ เพราะถ้าภาคสามมันจะเป็น วี สี่ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ โอเค วี สาม Launcher จริงๆด้วย แต่มันผมว่าใช้ไม่ได้อะ เพราะว่า Guardian จี ไอ เต็มฐานเลยนะ แต่ว่าจริงๆจริงๆแล้วเนี่ยฝั่งพันธมิตรเนี่ย ถ้าเล่นสู้กับโซเวียตเนี่ยควรที่จะรีบขึ้น Battle Lab แล้วก็ออก Mirage ออกมานะฮะ แต่เขายังไม่สร้าง Mirage เลยนะครับ มีแค่ Grizzly อยู่สองคันฮะ เออ แล้วก็มี Rocketeer ด้วย ซึ่ง Rocketeer นี่บินเข้ามาก็โดน Flak สอยร่วงแน่นอนครับผม ไม่น่ารอดนะฮะ อ่า แต่ว่าจะเป็นยังไงต่อก็ต้องมาดูกันต่อไปนะ จังหวะนี้เข้าไปแล้วนะครับ Rhino แตกหนึ่งนะ โดน Prism ยิงด้วย อืม ตรงนี้ วี สาม ไม่น่าจะได้ใช้นะฮะ ตรงนี้ว่าไงครับ ฝั่งสีเขียวส่ง Rhino เข้าไปยิงเรียบร้อยครับ แตกนะฮะ โอ้โห แต่เนื่องจากว่า Rhino เนี่ยมันเป็นอาวุธต่อต้านยานเกราะนะฮะ เวลายิงใส่ทหารราบนี่ damage มันก็จะเข้าน้อยอยู่แล้วนะ ตรงนี้ว่าไงสีแดงส่ง Grizzly เข้ามายิงอะไรครับ ยิง Flak ก่อนนะฮะ โอเค Flak แตก แล้วก็ตรง ตรงนี้ก็มีมาอีกแล้วครับ โอ้โห Flak สองคันเลย มี วี สาม ลงมาด้วยนะฮะ โอ้โห นานๆทีเนี่ยจะได้เห็นจรวด วี สาม ได้ใช้งานแบบนี้นะฮะ ปกตินี่สร้างมาแล้วไม่ค่อยได้ใช้ แล้วฝั่งพันธมิตร โอ้โห ข้อเสียคือยิงเป็นจรวดนะฮะ มันมี projectile speed นะครับ คือยิงจรวดไปกว่ามันจะถึงนะฮะ อ่า วี สาม มันก็ลงใส่สิ่งก่อสร้างเรียบร้อยนะฮะ โรงไฟฟ้าแตกไปนะครับ อย่างที่เห็นนะ ตรงนี้ว่ายังไงครับ มี Rhino เข้ามายิงรถเก็บแร่อีกนะครับ ตุ้มไปแล้วนะฮะ โอ้โห ไม่เหลือซาก โอเค ยังไงครับ ตรงนี้ฝั่งสีเขียวจะเข้าไหม ยังไม่เข้านะฮะ อืม ตรงนี้มี Pillbox อยู่นะ แต่ว่าตอนนี้ฝั่งสีแดงไฟดับนะครับผม โอ้โห เอาไฟดับงี้ Prism Tower ก็ใช้งานไม่ได้สิฮะ เนี่ยไฟดับ อ่ะ ยิงไม่ได้นะครับ เนี่ยมันไม่หมุนแล้วนะฮะ เดี๋ยวขอดูซิฝั่งสีเขียวทำอะไรอยู่ครับ อ๋อ ต่อฐานลงมาตรงนี้นะครับ มีลานซ่อม Battle Lab โอ้โห คือ อ่า โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ เตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์นะฮะ ต่อไปเนี่ยอาจจะได้เจอ ไอ ซี นะครับผม โอเค ฝั่งสีเขียวเข้าตรงนั้นไม่ได้มาเข้าตรงนี้แทนนะฮะ โรงรถไปแล้วนะครับผม เรียบร้อยครับ จี จี แน่นอนฮะ <laughs> ทักทายหน่อย ทักทายนะฮะ ยังไงครับ Chronosphere คุณยังจะสร้างอีกเหรอครับ ฝั่งสีแดง อื้อหือ เรียบร้อยครับ ไปแล้วนะฮะ โอ้โห โอเคครับ ชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณโพไลท์เพลเยอร์ฝั่งสีเขียวนะฮะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ